กันมาค่ะน้องเช็คเป็นยังไงบ้างชอบไหมคะการเปิดตัวเรื่อง2025
ก็
Market Outlook ค่ะ
ครับก็เป็นสัมมนาของทาง Eastspring นะครับไปจัดที่ Ritz-Carlton นะครับบรรยากาศก็ดีนะครับแล้วก็มีทางนักวิเคราะห์จากต่างประเทศและก็ในประเทศมาให้ความรู้มาอัปเดตตลาดกันเยอะเลยครับ
ค่ะก็เป็นครั้งแรกของทาง Eastspring อะนะคะที่จัด ทีมทางฝั่งผู้บริหารแล้วก็นักกลยุทธ์นะคะ Fund Manager นะคะ
ครับ
มาเรียกว่าครบครันเลยสำหรับการมาให้Outlook สำหรับปี 2025 นะคะแล้ว ในงานเนี่ยเขามีการเปิดตัวนะคะกองทุนด้วยค่ะซึ่งเราก็เลยเอารายละเอียด ย่อๆนิดนึงมาให้นักลงทุน ได้ดูนะคะสำหรับOutlook ในส่วนของการลงทุนในฝั่งเอเชียเนี่ยดูเหมือนว่าทาง Eastspring เขาจะ ค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักการลงทุนในเอเชียในปีนี้นะคะ
ครับ
ก็เลยมีการเปิดตัวกองทุนใหม่ขึ้นมาแล้วก็สาระสำคัญของกองนี้เนี่ยที่ทำให้ มีความน่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของ การลงทุนในหุ้นที่ผันผวนต่ำเนาะเพราะว่าทุกวันนี้หลายๆคนก็กังวลว่าหุ้นมันขึ้นมาแพงแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมาเจอเรื่องความผันผวนและขณะเดียวกันเนี่ย การหาโอกาสของการลงทุนในฝั่งเอเชียเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่เพียงแต่ว่ามันต้องมีการเลือกหุ้นเป็นรายตัวเนาะเพราะว่าการที่เราลงทุนใน
ครับ
Index Fund ต่างๆตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่เห็นโอกาสของการลงทุนนะคะดังนั้น ในเรื่องของการลงทุนที่เขามานำเสนอแล้วก็เปิดตัวเป็นกองทุนใหม่ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นกองที่ชื่อว่า Eastspring Investment Asian Low Volatility Equity Fund นะคะซึ่งเป้าหมายหลักของการลงทุนก็คือเน้นในเรื่องของความผันผวนต่ำค่ะน้องเช็ค
ครับกองนี้ก็จะลงทุนในภูมิภาคเอเชียนะครับยกเว้นประเทศญี่ปุ่นครับ จุดเด่นของกองนี้นะครับก็คือคัดเลือกหลักหุ้นนะครับโดยใช้ปัจจัยเชิงปริมาณครับที่ครอบคลุมทั้งพื้นฐานและก็เทคนิคครับ กองนี้นะครับลงทุนในหุ้นประมาณ 100-200 ตัวครับแล้วก็มีเป้าหมายการสร้างพอร์ตนะครับ ที่ผันผวนต่ำครับแล้วก็บริหารจัดการโดยทีม Quantitative Strategist นะครับที่มีประสบการณ์กว่า 10 ปี แล้วก็มีเครื่องมือในการวิเคราะห์อย่างครบครันครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับกองนี้ได้ Morningstar 5 ดาวด้วยครับ
ค่ะก็เรียกว่าครบครันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นนี้เราเคยเสนอกองที่เป็น global equity ที่เป็นlow volatility เอาไว้รับมือกับโลกปั่นป่วนโลกผันผวนนะคะทาง Eastspring เขาก็เลยมองเห็นว่าเอ๊ะในฝั่งเอเชียเองเนี่ยกองดีๆของเขาเนี่ย มีประสบการณ์กว่า 10 ปี และมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เรียกว่าเป็น quant นะคะ สาย quant เนี่ยเขาก็เลยคิดว่ากองนี้จะมีความน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะคะ เพราะว่าการขบวนการเลือกหุ้นเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ เพราะว่ามีหุ้นที่อยู่ใน scope ของการเข้าไปตรวจสอบ ที่จะลงทุนเนี่ยถึง 7,100 หุ้นนะคะ ซึ่ง ใหญ่กว่า MSCI Asia Pacific ex Japan นะคะทำให้สร้างเปิดโอกาสของการเข้าถึงหุ้นปริมาณมาก แล้วเขาก็กรองออกมาเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยตัดหุ้นที่มี Market Cap น้อย แล้วมี ปริมาณการซื้อขายต่ำออกไปนะคะ แล้วก็คัดหุ้นที่น่าสนใจโดยใช้ factor หลายๆ factor เช่นเรื่อง มูลค่า เรื่องคุณภาพ มุมมองของ ภาพรวมของตลาด แล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคก็คือใช้ปัจจัยหลายๆด้านในการคัดกรอง แล้วก็สร้างพอร์ตที่มีความผันผวนต่ำนะคะ หุ้นที่อยู่ในต้องเรียกว่าลงทุนได้ของเขาเนี่ยจาก 7,100 ตัวเนี่ยคัดมาเหลือ 4,300 นะคะ แล้วก็คัดมาจนเหลือหุ้นที่คาดว่าจะลงทุนได้เนี่ย 720 ตัว แล้วก็สุดท้ายกองทุนก็ลงอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 200 ตัวค่ะน้องเช็ค
ครับจุดประสงค์ของกองนี้นะครับก็คือสร้างพอร์ตที่มีการผันผวนต่ำครับแล้วก็เน้นได้ผลตอบแทนครับแล้วก็การลงทุนนะครับก็จะลงทุนไม่เกิน 5% นะครับที่ติด Country Limit ครับแล้วก็ในอุตสาหกรรมนะครับก็ไม่เกิน 10% ครับแล้วก็ใน Industrial Limit นะครับก็ไม่เกิน 5% ครับ
ค่ะ ก็มีการควบคุมความเสี่ยงหลายอย่างนะคะแล้วมีคัดกรองที่ค่อนข้างที่จะ
ครับ
เข้มงวดมากๆเลยนะคะ เรามาดูผลงานนะคะ ก็ถ้าดูก็สมกับคำที่ว่าเป็น low vol นะคะ เพราะว่า low vol เนี่ยเวลาขาลงก็ไม่ควรจะลงมาก
ครับ
ขาขึ้นมันก็ควรจะหาโอกาส ในการขึ้นได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่า ลงน้อยแต่เวลาขึ้นก็ขึ้นน้อยเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างผลตอบแทนก็จะเป็นเรื่องนึงที่ทางกองทุนก็ทำได้ดีนะคะ ถ้าเรามาดู ผลงานเอาช่วง year to date ก็ได้ 13.7% นะคะ อันนี้เป็นข้อมูล 31 ธันวานะคะ ในขณะที่ผลตอบแทนของ หุ้นกองทุนในกลุ่มเดียวกันก็ได้น้อยกว่านะคะ ที่เป็นสีเขียวนะ สีแดงเป็นผลตอบแทนของกองทุนซ้ายบนสุดนะคะ แล้วก็ ผลตอบแทนของ MSCI Asia Pacific ex Japan ก็ได้น้อยกว่านะคะ แล้วก็ผลตอบแทนของ MSCI Asia Pacific ex Japan Minimum Low Volatility Index ก็ได้น้อยกว่านะคะ ถือว่าตั้งแต่ต้นปีมาผลตอบแทนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าผลตอบแทนในระดับ 1 ปี 3 ปี 5 ปีก็ถือว่าผลงานโดดเด่นนะคะ 1 ปีได้ 13.7 นะคะ 3 ปีเฉลี่ยได้ 6.2 ทั้งๆที่ภูมิภาคนี้ก็อย่างที่เราทราบเนาะมีปัญหาทั้งหลายภูมิภาคเลยนะคะ ในส่วนโซนบ้านเราเนาะทั้งจีนก็น่าจะเป็นตัวหลักที่
ครับ
ฉุดรั้งเหมือนกันนะคะ แล้วก็5
ครับ
ปีได้ 5.6% ต่อปีนะคะ ก็ถือว่าผลงานใช้ได้เลยค่ะ
ครับและในช่วงที่มีความผันผวนสูงนะครับหรือว่าเกิดวิกฤตนะครับอย่างเช่นในช่วงที่จีนนะครับมีวิกฤตเรื่องอสังหานะครับกองทุนนี้นะครับก็ยังทำผลตอบแทนได้อยู่ครับอยู่ที่ประมาณ 19.6% นะครับในขณะที่กลุ่มคู่แข่งนะครับติดลบไป 10% ครับแล้วก็ MSCI Asia Pacific นะครับ ex Japan เนี่ยติดลบไป7ครับแล้วก็ MSCI Asia Pacific นะครับ Minimum Volatility เนี่ยบวกแค่ 2.6% ครับ
ค่ะ ก็อันนี้เขาก็แถวล่างนี่คือเป็นผลตอบแทนในแต่ละช่วงนะคะ ในช่วงที่เป็นเรื่องของวิกฤตแต่ละช่วงนะคะ ที่ทำให้ผลตอบแทนของหุ้นมีความผันผวนกองทุนก็ รับมือได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็ดูจากสีแดงนะคะ ที่เป็นผลตอบแทนที่ดูดี แต่ถ้าขาลงก็ลงน้อยกว่านะคะ ก็แท่งสีแดงก็จะสั้นกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกกองหนึ่งที่ทาง
ครับ
Eastspring เปิดตัวในครั้งนี้เมื่อคืนนี้เราก็ไปงานกัน ก็เลยเอามาแนะนำให้นักลงทุนได้เห็นนะคะ ว่ากองนี้ก็มีความน่าสนใจก็เอาไว้รับมือกับความผันผวนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เวลาที่เราจะลงทุนใน กองที่หลากหลายภูมิภาคก็ นักลงทุนอาจจะเริ่มมีความกังวลนะคะ แม้แต่การลงทุนในไทยเอง ถึงแม้ราคาจะร่วงมาขนาดนี้ก็อาจจะมีความกังวลอยู่นะคะ ว่าเอ๊ะเราจะเลือกหุ้นยังไงให้ชนะตลาดหรือว่าทำยังไงให้หุ้นผันผวนแล้วเรายังอยู่ได้ โดยที่พอร์ตเราไม่ผันผวนจนเกินไปนะคะ กองนี้น่าจะเป็นอีกกองหนึ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็ลงในหุ้นถึง 100 ถึง 200 ตัวเลยค่ะ เป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยง ผลตอบแทนก็คาดหวังสัก 5-6% 8% ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ในสถานการณ์นี้นะคะ น้องเช็ค
ครับก็ก่อนที่ผู้จัดการกองทุนทิ้งท้ายไว้อะครับเขาบอกว่าการลงทุนในกองทุนที่ผันผวนต่ำอะครับลงทุนในตลาดที่มีความไม่แน่นอนสูงครับแต่ไม่เหมาะกับการลงทุนที่ตลาดเป็นขาขึ้นแบบนี้ครับและในช่วงนี้ครับตลาดก็มีความผันผวนสูงซึ่งก็เป็นที่มาว่าทำไมในช่วงนี้นะครับ ผู้จัดการกองทุนถึงแนะนำกอง Asian Low Volatility ครับ
เป็นจังหวะที่ดีใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะตลาดมันผันผวนจริงๆนะคะ ถ้าตลาดขาขึ้นนี่ก็หลับตาปาเป้าก็กำไรกันหมดนะคะ แต่ถ้าตลาดผันผวนเนี่ยต้องใช้ความเก่งในการคัดเลือกหุ้นเป็นรายตัวนะคะ ถึงจะชนะตลาดได้นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่เรา นำมาฝากในวัน
สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ @Wealthrepublic หรือว่าสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า 30 ปี และเรายังให้บริการแบบ One Stop Service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน QR Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ